วันนี้รายการของเราจะแปลกกว่าทุกวันนะ
ค่ะ
เราจะเปิดด้วยข่าวเศรษฐกิจ
ค่ะ
และธุรกิจ ธุรกิจของใครก็ไม่ทราบ
อืม
เราจะเปิดรายการด้วยข่าวอุ้ม King Power คุณชื่อ King Power ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ให้บริการดิวตี้ฟรีไง ถ้าไปสนามบินก็จะคุ้นกับคิงเพาเวอร์
เป็นเจ้าพ่อธุรกิจดิวตี้ฟรี
ค่ะ
เป็นเจ้าพ่อธุรกิจดิวตี้ฟรีในเขตประเทศไทย ผูกขาดธุรกิจนี้มานานนาน นับถึงวันนี้ก็เข้าสู่ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ แต่ก็เหลือเชื่อมีวันที่เขาพูดกันว่า King Power กำลังมีปัญหา
สภาพคล่องทางการเงิน
เงินช็อต
อืม
เขาบอกว่าไอ้ที่ช็อตสืบเนื่องมาจากโควิด
อืม
จนป่านนี้พิษโควิดก็ยังไม่หมด ดังนั้นจึงต้องอุ้ม King Power ถ้าไม่อุ้ม King Power เป็นอะไรไป ประเทศไทยจะเจ็บไข้ได้ป่วยตามไปด้วย
อ่า
โอเค ว่ากันอย่างนั้น โอเค เอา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 ต้องอุ้มก็อุ้ม อ่ะ โอเค สัมปทาน <coughs> สัมปทานดิวตี้ฟรีที่มีราคาที่สุดที่มีมีมูลค่าที่สุดก็คือสัมปทานดิวตี้ฟรีในสนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะ มากที่สุด
ถ้าพูดถึงสัมปทานดิวตี้ฟรีที่สุวรรณภูมิเนี่ย ประมูลครั้งสุดท้ายก็เมื่อปี หกสองหกสาม
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ปี หกสองหกสาม ผู้ที่ชนะประมูล <coughs> ก็คือกลุ่ม King Power เจ้าเก่าขาประจำ
ใช่ค่ะ บริษัท King Power Duty Duty Free อืม
โอเคจำได้ว่าสัมปทานปัจจุบันของ King Power โดยเฉพาะที่สุวรรณภูมิ มันเริ่มต้น มันเริ่มต้น มันเริ่มต้นที่เดือน มันเริ่มต้นที่เดือน
กันยาใช่ไหม
มันเริ่มต้นที่เดือนกันยาใช่ไหมครับ
อืม กันยาหกสาม ค่ะ
เริ่มต้นที่เดือนกันยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ค่ะ
โอเค เข้าใจ
อืม
ใช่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 
กันยาหกสาม อืม
โอเค เชื่อไหมครับ จากกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปีนี้หกแปดนะ อืม
ลากมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการแก้สัมปทาน มีการผ่อนคลายเงื่อนไขในสัมปทานภายใต้วาทกรรมเท่ๆ ต้องอุ้ม King Power เพราะยังถูกกระทบจากพิษโควิด
ค่ะ
รวมสามครั้งใหญ่ๆด้วยกัน
อืม อะไรบ้างไปดูพร้อมๆกัน
รวมสามครั้งใหญ่ๆด้วยกัน โอเค มาทวนกันสักนิดนะครับ
ค่ะ มาไล่ดูกันค่ะ
โอเค
อืม
อุ้ม King Power ครั้งที่หนึ่ง
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับว่าปีนั้นเป็นปีแรกที่เกิดโควิด
ใช่แล้วสถานการณ์โควิด
พอเซ็นสัญญาสัมปทานปั๊บเกิดโควิด
โควิดมาปุ๊บปิดสนามบิน
เมื่อเกิดโควิดปิดสนามบิน
อืม คนไม่เดินทาง
เมื่อปิดสนามบินก็กระทบ King Power
ขายของไม่ได้ไง
เมื่อกระทบ King Power ก็ต้องอุ้ม โอเค
อืม
ดูสิครับว่า
เขาทำกันยังไง
อุ้มครั้งที่หนึ่ง
ยังไง
เขาอุ้มอะไรบ้าง
เริ่มจากตรงนี้ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งมีการขายอายุขยายอายุสัมปทานทางอ้อม จากกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ เป็นกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวไปถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ก็ยืดให้ปีหนึ่ง
ยืดอีกหนึ่งปีจาก เจ็ดสิบสี่ กลายเป็น เจ็ดสิบห้า
เขาไม่ได้ยืดตรงๆ เขาทำแบบอ้อมๆ
ค่ะ
แต่ใจความสำคัญก็คือสัญญาสัมปทานมันจะไปสิ้นสุด
บวกอีกหนึ่งปี ปีหก
ปีเจ็ดห้า
ค่ะ
ก็คือได้บวกอีกปีหนึ่ง
บวกอีกหนึ่งปีค่ะ
อย่างที่สองที่อุ้มกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ
การปรับสูตรค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำ เขามีการคำนวณเรื่องค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำนะคะ มีการจากปรับตามจำนวนผู้โดยสารประมาณการเป็นปรับตามจำนวนผู้โดยสารจริง
โอเค
เดิมเขามีประมาณการไว้ว่าตัวเลขเท่านี้ต้องจ่ายประมาณนี้ แต่เมื่อผู้โดยสารน้อยลงใช่ไหม มันก็เท่ากับพอมาจ่ายตามจริงก็คือถ้าผู้โดยสารน้อยก็จ่ายตามน้อยไง อืม
ตอนประมูล พวกที่เข้าประมูลเขาก็จะประมาณการ
ใช่มีฐาน
ประมาณการว่าจำนวนผู้โดยสารในแต่ละปีจะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ดังนั้นการเสนอจ่ายค่าสัมปทานจะเรียกมันว่าค่าอะไรก็ช่างมันเถอะ
อืม
ย่อเรื่องก็คือการจ่ายค่าสัมปทานผู้ประมูลเขาก็จะไปผูกกับจำนวนผู้โดยสารประมาณการ
ใช่ค่ะต้องจ่ายตามนั้น
แต่คราวนี้เกิดเหตุ เกิดโควิด
อืม
ทุกอย่างผิดไปจากประมาณการสิ่งที่จะ
ท่องเที่ยวหยุดชะงัก
พอช่วยเหลือกันได้ก็คือ ปรับสูตรการคิดค่าสัมปทาน จากที่เดิมยึดโยงอยู่กับจำนวนผู้โดยสารประมาณการตอนยื่นประมูลก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ค่ะ
เป็นยึดโยงกับจำนวนผู้โดยสาร
ผู้โดยสารจริง
ที่ผันแปรไปตามความเป็นจริง
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าก็ช่วยกันตามสมควรนะ
อืม
ไม่ใช่ตามสมควรก็ช่วยกันมากนะ
ค่ะ
พูดกันตรงๆนะ
ค่ะ
คราวนี้ พิษโควิดมันยืดเยื้อเหลือเกิน
ต่อเนื่อง
ดังนั้นจึงเกิดการอุ้มครั้งที่สอง
ค่ะ
เมื่อปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ดูสิครับว่าอุ้มอะไรบ้าง หนึ่ง
ให้มีการเลื่อนชำระและแบ่งชำระค่าผลประโยชน์ตอบแทน หก งวด งวดที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน หกหก ในปีนั้นนะ
เรียนนิดหนึ่งค่าสัมปทานนะ
อืม
จะเรียกว่าค่าอะไรตามกฎหมายตามอะไรอักษรก็ช่างมันเถอะผมเรียกมันค่าสัมปทาน
ค่าสัมปทาน
ค่าสัมปทานนะมันจะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งก็คือรายเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนหักรายจ่าย
ค่ะ
แบบที่สองก็คือขั้นต่ำรายปี
รายปีจ่ายก้อน
ในกรณีนี้พูดถึงค่าตอบแทนค่าสัมปทานที่ต้องจ่ายรายเดือน
รายปี อืม
จ่ายรายเดือนสิ
รายเดือนอันนี้รายเดือน ใช่ค่ะ
จ่ายรายเดือนสิ
ค่ะ อืม
จ่ายรายเดือนสิ
ค่ะ
ก็คือ เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ในหกงวดในหกเดือนนี้
อืม
ในหกเดือนแรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ให้เลื่อนชำระ
ออกไป
และก็ให้แบ่งชำระได้ด้วย
ใช่ค่ะ เลื่อนไปหกเดือน
แต่คราวนี้มีข้อที่สอง
อืม อืม
ข้อที่สอง
ในแต่ละงวดที่ถึงกำหนดชำระ ให้เลื่อนชำระออกไปได้หกเดือน
พูดกันง่ายๆไอ้หกเดือนนั้นในแต่ละเดือนให้เลื่อนไปได้หกเดือน
ใช่จากมกราก็นับไปหกเดือนค่อยจ่ายของงวดมกราเนี่ยเลื่อนไปหกเดือน
แต่มากกว่านั้นอีกแต่มากกว่านั้นอีก
ในแต่ละงวดที่ได้รับการเลื่อนชำระ เขาให้แบ่งชำระได้นะ เป็นสิบสองงวด
สมมติว่า
ซอยแบ่งย่อย
สมมติว่ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปกติมันต้องจ่ายตอนสิ้นเดือนหรืออะไรประมาณนั้นนั่นนะครับ ปรากฏว่าเมื่อถึงกำหนดชำระ ค่าสัมปทานของเดือนมกราคมหกหก
ค่ะ
เขาให้เลื่อนชำระออกไปได้หกเดือน
ก็เป็นกรกฎา
สมมติว่าเป็นเดือนกรกฎาคม
ใช่ค่ะ มกราไม่ต้องจ่ายอืม
พอถึงเดือนกรกฎาคม ให้แบ่งจ่ายได้อีกสิบสองงวด
ค่ะ
โอ้โห
ซอยย่อยไปอีก
ใส่ย่อย
ช่วยไง ช่วยไง
ช่วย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 
โควิดโควิด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิษโควิดเป็นยังอยู่อ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้
อยู่อยู่ ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
อืมยังอยู่โอเค
เข้าใจได้นะต้องเข้าใจสิเพราะเขาตัดสินใจไปแล้วไง
อืม โอเค
ใครตัดสินใจฮะ
<laughs> ไม่ใช่เรา ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจ ไม่ก็เลยถามย้ำว่ายังอยู่ใช่ไหม
ทวนนะ
อืม
สัมปทานปัจจุบันของ คิงเพาเวอร์ ผมพูดถึงสุวรรณภูมิเป็นหลักก็แล้วกัน
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยที่เขาขอเนี่ยและเขาผ่อนปรนกันเนี่ย เขาขอและเขาผ่อนปรนกัน
ทุกสัญญา
ทุกสามทุกสัญญาทุกสามสนามบิน ที่สัมปทานเป็นของ King Power ไล่กันตั้งแต่สุวรรณภูมิดอนเมือง
ใช่ค่ะ เชียงใหม่
เชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่
อืม อ่า
ห้าสนามบินด้วยกัน
อืม
โอเค เคสนี้โฟกัสไปที่สุวรรณภูมิก่อนก็แล้วกัน
แล้วก็ดูในส่วนของ ดิวตี้ฟรี ที่เป็น King Power อืม
นะโอเคโอเค สัมปทานปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มปีหกสามจะไปสิ้นสุดปีเจ็ดห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยืดหนึ่งปีก็เป็นเจ็ดห้า
ปรากฏว่าปรากฏว่าแก้ครั้งที่หนึ่งปีหกสามครั้งที่สองก็คือปีหกหก
หกหก
พอมาปีหกแปด ปฏิบัติการอุ้มก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนับเป็นครั้งที่สาม
ค่ะ
ครั้งที่สาม
ค่ะ
ปัญหามันเกิดจาก King Power ค้างจ่ายค่าผลประโยชน์ตอบแทน
เขามีปัญหาไง สภาพคล่องไง พิษโควิดไง อืม
โควิดมันยังไม่จาง
เออ
ค่าผลประโยชน์ตอบแทนที่ค้างจ่ายตัวเลขกลมๆอยู่ที่ สี่พันล้านบาท
สี่พันบวก เศษ
สี่พัน ล้านบาทบวกบวกบวกเพราะมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเลขค้างจ่าย
อืม อืม ใช่ค่ะ
สี่พัน ล้านบวกบวกมันณเดือนไหนไม่แน่ใจ
ณเดือนไหน ใช่ แล้วบวกไปถึงเท่าไหร่
เข้าใจว่าณสิ้น
อืม ปี
ณณสิ้นเดือนธันวาหรือเปล่า
เออ
แต่วันนี้เข้าสู่กลางเดือนกุมภานะ
ใช่ค่ะ แต่มติบอร์ดที่อนุมัติอันนี้ให้มีขยายตรงนี้ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด
ยี่สิบสองมกราก็น่าจะเป็นตัวเลขค้างจ่ายณสิ้นธันวา
ใช่เข้าบอร์ด สิ้นธันวา ธันวา ใช่
ถ้านับถึงวันนี้นะ
ค่ะ
ผมว่ามันทะลุไปแล้ว
มันเดินไปข้างหน้า
มันทะลุไปแล้ว
มันบวกบวกบวกไง
ดังนั้นดังนั้นบนจอขนาดนี้เราจึงใช้ตัวเลข สี่พัน ล้าน
บวกบวก
บวกบวกแล้วก็บวก
ค่ะ
โอเค ตามสัมปทาน King Power จะต้องจ่ายดอกเบี้ย
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหมายถึงเงื่อนไขในสัญญาเดิมนะต้องจ่ายดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่เนี้ยค้างอยู่ สี่พัน กว่าล้านอืม
และก็บวกบวกบวก
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า เอ โอ ที ลดดอกเบี้ยให้เหลือ
เอ็ม แอล อาร์ บวกสองนะคะหรือพูดง่ายๆดอกเบี้ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ลดดอกเบี้ยให้ เก้าเปอร์เซ็นต์
ลดดอกเบี้ยค้างจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ครึ่งหนึ่ง หรือหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงิน สี่พัน ล้านบวกบวกบวก
บวกบวกไปเรื่อยๆอ่ะ
มันเยอะนะ
เยอะนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืม
มันเยอะนะ
แต่ก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาไง
มันเยอะนะ
อืม
มันเยอะนะ อย่าทำเป็นเล่นนะมันเยอะนะอ่ะไม่เป็นไร ก็เซ็นสัญญาสัมปทาน ในปีที่มันเกิดโควิด พอดีพอดี ดังนั้นเขาถูกกระทบจริง เมื่อถูกกระทบจริงมันก็ต้องช่วยจริง เพียงแค่มีคำถามเดียวช่วยกันแค่ไหนจะช่วยกันอย่างไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันก็คือคำถามต้องช่วย มีเหตุผล
เข้าใจได้
ช่วยอย่างไรช่วยแค่ไหน ช่วยถึงเมื่อไหร่โอเคก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่คราวนี้อย่างที่กราบเรียนทั้งหลายทั้งปวง ไอ้ตัวแสบเนี่ยไอ้ตัวร้ายเนี่ย
ไอ้โควิด
ไอ้ผู้ต้องหาเนี่ย
ไอ้โควิด
เรียกผู้ต้องหาเนี่ยน้อยไปต้องเรียกจำเลยเนี่ย จำเลยในคดีนี้ก็คือโควิด
มันมีชื่อด้วยนะ เออ มันชื่อโควิด
ไอ้โควิดนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยน King Power Duty Free ไอ้ King Power เนี่ยเขามีบริษัทในเครือเป็นสิบบริษัทนะ
ค่ะ
เราโฟกัสไปที่ King Power Duty Free ซึ่งเป็นบริษัทหลัก
ใช่ค่ะ จริงๆมี King Power
รับสัมปทานรับสัมปทานสุวรรณภูมิ
อืม ด้านสุวรรณภูมิใช่ ด้านดิวตี้ฟรียังมี King Power ที่บริหารเชิงพาณิชย์อีกนะ
อ่ะไปดู
อืม
รายได้กำไรขาดทุนกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนโควิด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีนี้รายได้ King Power Duty Free เฉพาะที่สุวรรณภูมินะเท่าไหร่
ค่ะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านค่ะ
กำไร
กำไรสุทธินะคะ ปีนั้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านค่ะ
ขยับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแรกของโควิด
โควิด โควิดมา
รายได้
รายได้รวมนะคะ แปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านค่ะ
ขาดทุน
ขาดทุนติดลบไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านค่ะ
สังเกตตัวเลขทุกตัวเลข
อืม
และของทุกปีนะครับ
ค่ะ
ขยับมาอีกที สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รายได้
ก็ยังโควิดอีก ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด ล้านบาทค่ะ ติดลบตอนปีนั้นนะคะ ขึ้นมาถึง สองพันแปดร้อยสิบสี่ ล้าน ติดลบนะ ขาดทุนนะ อืม
สังเกตไหมครับ หกสิบสองมาหกสิบสามแล้วมาหกสิบสี่ หกสิบสองรายได้ สามหมื่นแปดพัน กำไร เจ็ดร้อยห้าสิบหก หกสิบสามรายได้ลดลงเหลือ แปดพันหนึ่ง ขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รายได้ยังลดต่อเนื่องเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย ขาดทุนเพิ่มขึ้น
สองพันแปดร้อยสิบสี่ล้าน
เป็น สองพันแปดร้อย
อืม
ตัวเลขมีความสัมพันธ์ผกผันกันอย่างไร ตั้งข้อสังเกตขยับมาปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า
รายได้เริ่มดีขึ้นค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ รายได้รวมแต่ยังต่ำกว่าปี หกสอง นะ ปีนั้นก็เริ่มมีกำไร สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านค่ะ
ขยับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รายได้ก็สูงขึ้นนะ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท แต่ ขาดทุน หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน
ทั้งหลายทั้งปวงเราหยิบฉวยมาจากงบการเงินที่บริษัท King Power Duty Free ส่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ค่ะ
ทุกบริษัทต้องส่งงบการเงินไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าทุกคนสามารถขอเข้าไปดูได้
ค่ะ
ถือเป็น
ข้อมูลเปิด
ข้อมูลสาธารณะที่สาธารณะสามารถขอเข้าไปดูได้ขอเข้าไปดูที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเชื่อว่า รายได้ของ King Power Duty Free มันกระโดดขึ้นแน่
อืม
กำไรหรือขาดทุนเราก็ยังไม่เห็น เพราะเพราะ เพราะตามกฎหมายนะ งบการเงินปี หกเจ็ด เขาให้ส่งได้จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม
อ่า ยังมีเวลา
ปกติแต่ละบริษัทถ้าจะส่งงบการเงินไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาจะติดชึ่งจนกระทั่งถึงเดือนสุดท้าย
อืม พฤษภา
หมายความว่าปีงบของ หกเจ็ด เขาก็จะไปส่งเอาเดือน
ใกล้ๆอืม
พฤษภาแต่ขณะนี้เราพูดกันที่เดือนกุมภาเราจึงไม่สามารถล้วงเอางบการเงินปี
ค่ะ
หกเจ็ด มาให้ดูได้เราให้ดูได้แค่ปี หกหก ปี หกหก รายได้กระโดดขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพัน แต่
ขาดทุน
แต่ก็ยังขาดทุนหกร้อยกว่าล้านบาท
อืมนั่นสิ
ตัวเลขมัน มันไม่สัมพันธ์กันนะผมก็ไม่เข้าใจนะ
อืม อืม
และผมก็เชื่อว่าหกเจ็ดตัวเลขมันต้องมากกว่า สามหมื่นสาม
อันแน่นอน เพราะสถานการณ์การท่องเที่ยวมันดีขึ้นอ่ะ
พันจะกำไรจะขาดทุนอะไรเท่าไหร่อย่างไรต้องรอเดือนพฤษภาตอนที่เขาส่งงบไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
อืม
สังคมจึงจะได้เห็น
ใช่ค่ะแต่เรา
ก็ตั้งข้อสังเกตกัน
เราว่าจากตัวเลขท่องเที่ยวที่มันดีขึ้นอ่ะ มันมีส่วน
แต่เขาพูดกันว่าถ้าไปดูงบการเงินฉบับเต็มของ King Power นะ
เป็นไงคะ
ก็ เราคงได้เห็นข้อมูลในเบื้องต้นแค่ต้นเดือนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ต้นปีนะ
ค่ะ
เขาพูดกันว่าภาระหนี้เยอะพอสมควร
อืม มาจากไหน
เขาบอกว่า debt equity ratio ก็คือ
เป็นเท่าไหร่
หนี้ต่อทุนขึ้นมาที่สิบเท่า
อืม เท่าไหร่ โห
สมมุติว่ามีทุนหนึ่งบาท
ค่ะ แต่มีหนี้
หนี้สิบบาท
สิบบาท สิบเท่า โห
ทุนร้อยล้าน ก็จะมีหนี้พันล้าน
ใช่
ทุนพันล้านก็จะมีหนี้หมื่นล้าน
จากอะไรเนี่ย
ผมไม่ทราบนะ
อืม
ผมไม่ทราบ
แต่จริงๆเขาก็ประมวลนะ เหตุผลหลายเหตุผลนะ เขาบอกเรื่องนอกจากเรื่องโควิด เรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆ แล้วเขาบอกเรื่องจำได้ไหม ไปขอคืนพื้นที่ขาเข้าเขาก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่เขาเขียนด้วยนะ ตอนที่เขาเสนออ่ะ
ด้วยความเคารพ
อืม จำได้ใช่ไหม
เรื่องดิวตี้ฟรีขาเข้านะ ถ้าจะจับโป๊ะกันถ้าจะจับโป๊ะกัน
ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว อืม
ถ้าจะจับโป๊ะกัน ต้องย้อนกลับไปอ่านคำให้สัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนไล่กันตั้งแต่ผู้บริหาร
คลัง
ทอท
อ่าทอทอ
เรื่อยไปจนกระทั่งกระทรวงการคลังผมจำได้ว่าเคยสอบทาน
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้บริหารกระทรวงการคลังเรื่อยลงไปถึงระดับ การท่าก็คือบริษัททอท เอ โอ ที เจ้าของสนามบินเจ้าของสัมปทาน เขายืนยันว่า ยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้าประเทศไม่ได้กระทบผู้ได้รับสัมปทานสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นรายได้น้อยนิด
อืม แต่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเขียนด้วยนะ
แต่พอจะมาช่วยกันจะมาอุ้มกันจะมาขอกันบอกว่าไอ้เรื่องยุบดิวตี้ฟรีขาเข้าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กระทบต่อสถานะ ทางธุรกิจเอ๊ะ ไอ้วันนั้น ที่ยุบดิวตี้ฟรีขาเข้าไม่เห็นพูดอย่างนี้นี่
อืม
ก็ไหนบอกว่าสอบทานกันแล้วคุยกันแล้วไม่มีปัญหา
อืม
ผมจำได้เลย
เออ ส่วนจะกลับมาคืนพื้นที่เขาเมื่อไหร่ก็อยู่ที่นโยบายนะ
วันนั้นผมยังดักคอเลยวันนั้นผมยังยังดักคอเลยผมจำได้แล้วผม
อย่ามาขออย่างอื่นเพิ่มนะ
ผมยังดักคอกระทรวงการคลังว่าพี่
เดี๋ยวเขามาขออย่างอื่นเพิ่มนะ
พี่อ้างสารพัดเหตุผลแล้วแล้วก็สั่งให้ยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้า ไม่ใช่ว่าในเวลาต่อมามีการหยิบฉวยเอาเรื่องยุบดิวตี้ฟรีขาเข้ามาเป็นประเด็นขออะไรจากรัฐนะ ผมจำได้เลยผมผมถามผมจำได้เลยผมถาม แล้วดังนั้นวันนี้จะมาอ้างเรื่องยุบดิวตี้ฟรีขาเข้าต้องเถียงกันตายเลย
แต่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาระบุไว้
อ่ะโอเคเอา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 โอเคแต่จริงๆนะด้วยความเคารพแฟร์กับ
อืม
King Power
คิงเพาเวอร์ ด้วย
เข้าใจเขานิดหนึ่ง
อืม
ผมเข้าใจว่ามีสัก สองถึงสาม ปัญหาหลักๆด้วยกัน
ค่ะ
ปัญหาที่หนึ่งปัญหาที่หนึ่งก็คือโควิด
เขากระทบเต็มๆอ่ะ ช่วงโควิดต้องบอกเลย เขากระทบเต็มๆเข้าใจได้
เข้าใจ มันก็ต้องช่วย
อืม
มันเหลือคำถามเดียว
ช่วยแค่ไหน
จะช่วยแค่ไหน
ช่วยถึงเมื่อไหร่
จะช่วยถึงเมื่อไหร่มันก็แค่นั้นมันต้องช่วยอันนี้แฟร์ๆช่วยแค่ไหนช่วยถึงเมื่อไหร่อันนี้ก็คือโจทย์ที่ต้องช่วยๆกันคิด
ต้องช่วยต้องช่วย นี่มีเหตุผลอันควรเชื่อได้ต้องช่วย ค่ะ ข้อต่อมา
ข้อต่อมา เจ้าสัววิชัยตาย
ค่ะ
เจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา ผู้ก่อตั้ง King Power ผู้สร้าง ตำนาน King Power ตกคอตายไงจำได้ใช่ไหม
ตกคอใช่จำได้
การที่เจ้าสัววิชัยตายเนี่ย เป็นความสูญเสียของ King Power อย่างมากมายมหาศาล
ครั้งใหญ่เลยล่ะ ครั้งสำคัญเลยล่ะ
ภรรยาและลูกๆของเจ้าสัววิชัย กระโดดขึ้นมารับช่วงธุรกิจต่อก็จริง
อืม
แต่ไม่มีใครเหมือนเจ้าสัววิชัย
ต้องยอมรับว่าเป็น
ไอ้เรื่องการทำธุรกิจเนี่ย ไอ้เรื่องการทำธุรกิจเนี่ย
มันก็
มันเป็นทั้งศิลปศาสตร์
ค่ะ
มันเป็นทั้งศิลปศาสตร์มันเป็นทักษะมันเป็นพรสวรรค์มันเป็นทุกอย่างประกอบกัน
อืม
แม่และลูกๆของเจ้าสัววิชัย รวมกันนะยังไม่ได้ยังยังไม่ถึงครึ่งของเจ้าสัววิชัย
ก็ต้องบอกเจ้าสัววิชัยมีทั้งศาสตร์และศิลป์น่ะอืม
ดังนั้น ดังนั้นดังนั้น ดังนั้นเมื่อเผชิญกับวิกฤตโควิด การรับมือกับ กับวิกฤตโควิด และการ ฟื้นธุรกิจหลังโควิด
มันเป็น
ถ้าผิดไปจากเจ้าสัววิชัยคนอื่นก็ทำไม่ได้อย่างเจ้าสัววิชัยเชื่อว่าเจ้าสัววิชัยถ้ายังอยู่วันนี้นะสถานการณ์ของ
จะไม่เกิดแบบนี้
King Power น่าจะดีกว่านี้
จะไม่อยู่แบบนี้
น่าน่าจะดีกว่านี้อันนี้ผมวิเคราะห์เป็นสองประเด็นนี่นี่เป็นสองประเด็นนะ
ใช่เชื่อว่าอืม ค่ะ
ถูกไหม
อืม
นะโอเค
รอดูกันต่อไป
ที่จริงมันมีปัจจัยที่สามนะแต่ข้ามๆไปบ้างก็ได้ รู้มากแล้วก็ยากนาน
อ่ะ
รู้มากก็ยากนานเอาแค่นี้
พอละเรื่อง King Power พอเท่านี้แหละ
ก็พอ พอใช่ไหม
พอเถอะ
กระทบใคร
ฮะพอเถอะ
อ่ะ